สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการรับมือกับความคิดลบๆ ความกังวลใจนะคะ อืม เป็นเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ โดยเฉพาะเวลาชีวิตมันดูไม่แน่นอน หรือต้องกลับมาทบทวนอะไรเยอะ
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทสนทนากับรศดรนพชัชวาลศิลปกิจ ซึ่งท่านให้มุมมองเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับความกังวลต่างๆ ที่เราเจอกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุ สุขภาพ หรือเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ชัดเจน
ๆ ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจที่มาที่ไปของความคิดพวกนี้ แล้วก็ลองดูว่าจะมีแนวทางสร้างความสงบในใจตามมุมมองของคุณหมอได้ยังไงบ้าง
ครับผม งั้นเรามาเริ่มที่สาเหตุกันเลยดีไหมครับ ว่าทำไมเราถึงกังวลกันบ่อย
ดีเลยค่ะ คุณหมอชัชวาลมองว่ายังไงคะ
ๆ ท่านมองว่าไอ้ความรู้สึกไม่มั่นคงหรือ insecurity เนี่ยแหละครับ เป็นตัวกระตุ้นหลักเลย
อ๋อ ความรู้สึกไม่มั่นคงข้างใน
ใช่ครับ พอมันรู้สึกไม่มั่นคงปุ๊บ มันก็ทำให้เราคิดวนไปวนมาเอ่อเรื่องสุขภาพบ้าง เรื่องอนาคตบ้าง
หรือบางทีก็อาจเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้เนอะ
ใช่เลยครับ หรือบางทีเห็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเอ่อเกิดเจ็บป่วยกระทันหันอย่างที่คุณหมอใช้คำว่าป๊อกไปเนี่ย มันก็ทำให้เราใจเสียได้เหมือนกัน
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันคงรู้สึกวูบวูบเหมือนกันนะ
ครับ แล้วความกลัวที่มันเกิดจากความไม่มั่นคงนี่แหละ มันมักจะผลักให้เราพยายามเข้าไปควบคุมสิ่งต่างๆ ในชีวิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่มันควบคุมได้จริงเหรอคะ
นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญคือคุณหมอชี้ว่ายิ่งเราพยายามควบคุมสิ่งที่มันอยู่เหนือการควบคุมอย่างเช่นเอ่อความตายอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
มันอาจจะยิ่งทำให้เรากลัวมากขึ้นไปอีก
อ้าว กลายเป็นยิ่งพยายามยิ่งกลัวเหรอคะ
ใช่ครับ แนวทางที่คุณหมอเสนอเลยเป็นการหันมายอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าหัดที่จะปรับตัว หรือใช้คำว่า หัดว่ายน้ำในกระแสธารของปัญหา
หัดว่ายน้ำ คือปรับตัวไปกับมัน แทนที่จะพยายามสร้างกำแพงป้องกันอย่างเดียว
ถูกต้องครับ แทนที่จะสร้างกำแพงอย่างเดียว ซึ่งมันก็อาจจะมีวันพังลงมาได้
แต่การดูแลตัวเองเท่าที่ทำได้ก็ยังสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ แบบดูแลสุขภาพกายใจให้ดีที่สุด
แน่นอนครับ การพึ่งพาตนเองในส่วนที่เราพอจะทำได้เนี่ย เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงจากภายใน แต่ก็ต้องยอมรับไปพร้อมกันว่า มันมีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้จริง
อืม การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อันเนี้ยมันน่าจะเชื่อมไปถึงเรื่องการคิดถึงอดีตด้วยหรือเปล่าคะไอ้คำพูดแบบรู้อย่างนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะไรแบบเนี้ย
ๆ ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันเลย คุณหมอย้ำว่า อดีตมันผ่านไปแล้ว เรากลับไปแก้ไม่ได้
ค่ะ
คำถามสำคัญกว่าคือ จากวันนี้เราทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ โฟกัสที่ปัจจุบัน
ครับ การรู้ทันความคิดพวกนี้เป็นก้าวแรกเลย พอรู้ตัวว่ากำลังคิดวนเรื่องเก่าๆที่แก้ไม่ได้ ก็ค่อยๆ ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กับสิ่งที่พอจะเป็นไปได้
การรู้ทันความคิดนี่สำคัญจริงๆค่ะ เพราะนอกเหนือจากเรื่องอดีตก็ยังมีเอ่อสภาวะทางใจอื่น ๆ ที่เรามักจะหนีกันเนอะอย่างความเหงา ความเบื่อ
ใช่ครับ พอรู้สึกปุ๊บก็ต้องรีบหาอะไรทำกลบเกลื่อนทันที
ใช่ใช่ไม่อยากอยู่กับมันนาน
แต่คุณหมอมีมุมมองที่น่าสนใจนะครับ ท่านว่าจริง ๆ แล้วความเหงา ความเบื่อ มันเป็นสภาวะตามธรรมชาติ เหมือนเป็นนิเวศของใจ
ๆ นิเวศของใจ แบบระบบนิเวศทางใจเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือในใจเรามันก็มีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีแดด มีฝน การเรียนรู้ที่จะอยู่เฉยๆบ้าง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด หรือต้องหาอะไรทำตลอดเวลา อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญด้วยซ้ำ
แค่ลองยอมรับแล้วก็สังเกตความรู้สึกนั้นดู ไม่ต้องรีบไปทำอะไรกับมัน
ใช่ครับ การยอมรับและสังเกต ซึ่งมันก็โยงไปถึงเรื่องธรรมชาติของความคิดอีกนั่นแหละครับ ที่ว่าสมองเรามันก็คิดไปเรื่อยเปื่อย หรือฟุ้งไปเองเมื่อมันว่าง
เหมือนเป็นหน้าที่ของมัน เหมือนที่หัวใจเต้นหรือกระเพาะย่อยอาหาร
ใช่เลยครับ สมองมันสร้างความคิดขึ้นมาเอง เป็นธรรมชาติของมัน เป้าหมายจริง ๆ เลยไม่ใช่การพยายามหยุดคิด ซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วเป้าหมายคืออะไรคะ ถ้าไม่ใช่การหยุดคิด
คือการฝึกเป็นผู้สังเกตความคิดครับ สังเกตมันเฉยๆ โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่พยายามควบคุมมัน
อ๋อ เหมือนเราดูหนังเหรอคะ
คล้ายครับ คุณหมอเปรียบเทียบได้ดีมากว่า เราไม่ได้พยายามสั่งให้หัวใจหยุดเต้นใช่ไหมครับ หรือสั่งให้ระบบย่อยอาหารหยุดทำงาน
ค่ะ ไม่เคยคิดจะทำเลย
แล้วทำไมเราถึงพยายามไปบังคับให้สมองหยุดคิดล่ะครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันมันเปลี่ยนมุมมองเรื่องความคิดไปเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าลองเอาหลักการนี้ไปใช้กับเรื่องใกล้ตัวอย่างการนอนไม่หลับล่ะคะ หลายคนยิ่งพยายามข่มตาให้หลับ มันยิ่งตื่นตาใสเลย
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับคำแนะนำที่อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ แต่สอดคล้องกับหลักการนี้คือ ลองนอนไม่หลับอย่างมีความสุขให้ได้ก่อน
ฮะ นอนไม่หลับอย่างมีความสุข ยังไงคะ
คือเลิกต่อสู้ เลิกพยายามบังคับ ยอมรับสภาวะที่นอนไม่หลับไปเลย เพื่อลดความเครียดความกดดัน
อ๋อ คือยอมรับว่า เออ คืนนี้นอนไม่หลับก็ไม่เป็นไร
ประมาณนั้นครับพอความพยายามที่จะควบคุมมันลดลง ความกังวลน้อยลง บางทีความผ่อนคลายนั่นแหละครับ ที่อาจจะนำไปสู่การหลับได้ง่ายขึ้นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้วว่า การจัดการกับความคิดลบ ความกังวลต่างๆ เนี่ย หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การรู้ทัน คือมีสติ การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งข้างนอกข้างใน แล้วก็หันมาใส่ใจปัจจุบันกับสิ่งที่เราพอจะทำได้จริง ๆ
ใช่ครับ เช่น การดูแลตัวเอง แทนที่จะไปพยายามต่อสู้เพื่อกำจัดความไม่แน่นอน หรือความรู้สึกที่เราไม่ชอบออกไปให้หมด ซึ่งมันอาจจะเป็นไปไม่ได้
ยังสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อไหมคะ
อืม อาจจะเป็นคำถามนี้ครับ ลองคิดตามดูว่าจะเป็นยังไงถ้าเราลองปฏิบัติต่อความคิดของเรา ด้วยการยอมรับแบบเดียวกับที่เรายอมรับการเต้นของหัวใจ หรือการทำงานของระบบย่อยอาหาร
คือแค่สังเกตการทำงานตามธรรมชาติของมัน
ใช่ครับ โดยไม่ต้องรีบเข้าไปแทรกแซงหรือตัดสินมันอยู่ตลอดเวลา ลองดูว่าการทำแบบนั้นมันจะส่งผลต่อความสงบในใจของเราได้ยังไงบ้างนะครับ